โอ้ดนตรีอยู่แล้วน่ะ มันน่ะ
ทำไม
ครับ ตีมันน่ะแป๊ดแป๊ด
อ่ะร้องมาก่อน
เอาให้มันนะ
ว่าได้แค่ไหนแล้ว
เสียงช้าง บ้านพี่ขาดคน บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่า
ขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานนางนุ่งทุกวันพี่ยุ่ง
ขาดคนปลอบใจ
คุณ
แม่ท่านเคยบอกเล่า อยากได้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากได้หลานไว้เปลฝากพี่ฝากให้ หากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นให้รำคาญ
มาสิมา มาสิมา
มาสิขวัญตา
มาเป็นแม่บ้าน
หาก
มีลูกชาย
จะส่ง
ไปเรียนเป็นนายทหาร
หากได้ลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลหากเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุน
จะให้ใช้
น้ำสกุลโดยไม่คิดมูล
ค่า มารักพี่
เธอแก้วชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน
มันคำนั้นไม่ได้พ่อเขา
มามามาที่มามาที่ขวัญตา
มาสิ มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตาม
ตา
ขวัญตา
มาสิขวัญตา
ขวัญตาขวัญตาโน้ตเดียวกัน
มาสิขวัญตา
เอออีกทีลองอีก
มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตา
ขวัญตา
มาสิขวัญตา
ขวัญตา
มาสิขวัญตา มาสิขวัญตา
เออลองเอง
มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตา
ขวัญตา
ไม่ถึงมา
ลาลา
มันต่ำไปลูกมันต่ำไป
มาสิขวัญตา
ตา
มาสิขวัญตา
มันที่ขวัญตา
มาสิขวัญตา
มันคอร์ดอะไรเนี่ยคีย์อะไรเนี่ยลูก
ดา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 
มาสิขวัญตา
มาสิขวัญตา
อ่า
มาสิมา
มา
มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตา มาสิขวัญตา มาเป็น มาสิขวัญตา
ตา
ตา มาสิขวัญตา
ตา
มาสิมาสิขวัญ
ตา
ตา
เออ
โน้ตเดียวกับมา มา
มาสิขวัญตา
เออ
มาสิขวัญตา
เออ
เอาอีกสิบรอบ
แม่บ้าน
อีกสิบรอบ
มาเป็นเอาอีกมาที่ขวัญตา
มา มาสิมา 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 มาเป็นขวัญตา
มาที่ขวัญตา
มาสิขวัญตา
ก็โน้ตเดียวกัน
มาสิขวัญตา มาสิขวัญตา
เอาอีกไม่ยัง
มาสิขวัญตาเอ้ย
ตา
มาสิขวัญตา
อ่าถูก
อืม
มาสิขวัญตา
อ่าเอาอีกรอบ
มาสิขวัญตา
สองเอาอีกรอบ
มาสิขวัญตามาสิขวัญตา
สาม
มาสิขวัญตา
ห้า
มาสิขวัญตา
หก
เออ
มาสิขวัญตา
เจ็ด
มาสิขวัญตา
แปด
มาสิขวัญตา
ทำไมจะเพี้ยนลงหน่อยกว่าที่ขวัญตา
มาสิขวัญตา
เก้า
มาสิขวัญตา
อ๋ออ่ะมาที่มา
มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตา มาเป็นแม่บ้าน
เกือบไปแล้ว
มันจะไปลงใต้เลยเลยนะ จะลงใต้เลยเลยนะลูก
เดี๋ยวคุณ
มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตา
เออ
ขวัญตา ขวัญตา ขวัญตา
ขวัญตา
เออ ไม่ต้อง
มันไม่ออก
ไม่ต้องติ้วไม่ต้องตามากลูก
ตา
มาสิขวัญตา
มาสิ
ขวัญตา
มาสิขวัญตา
เออ จะได้ง่ายขึ้น
มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตา มาเป็นแม่บ้าน
เออ แม่บ้าน
มาเป็นแม่บ้าน
แม่บ้าน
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 แม่แม่บ้าน
หืมโน้ตเดียวกันนะ
แม่บ้าน
เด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 แม่บ้าน
แม่บ้าน
อืม มา
มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตา มาลงแล้วมาสิขวัญตา มาเป็นแม่บ้าน
เออ
ชื่อชื่อฉัน